สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr. Comment Station นะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้จะนำเสนอคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าในประเทศไทย หลังจากได้ดูวิดีโอคลิปของชาวต่างชาติ ที่ได้มาท่องเที่ยวและช้อปปิ้งในกรุงเทพประเทศไทย ในคลิปดังกล่าวมีชื่อว่าช้อปปิ้งในไทย กรุงเทพ 8 ห้างใน 1 วัน ซึ่งในวิดีโอคลิปดังกล่าวจะเป็นคลิปที่คุณเรนาต้าซึ่งเป็นนักข่าวชาวบราซิลนะครับ ได้มาท่องเที่ยวและมาช้อปปิ้งในกรุงเทพประเทศไทย ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก นั่นเป็นเพราะของราคาไม่แพงและมีตัวเลือกมากมาย ในวิดีโอนี้คุณเรนาต้าก็ได้พาไปช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าทั้งหมด 8 แห่งในวันเดียว เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงเทพที่ตั้งอยู่ตลอดแนวรถไฟฟ้าเส้นสุขุมวิทซึ่งคลิปดังกล่าวก็ได้ถ่ายไว้ก่อนช่วงที่โควิด -19 จะระบาดนะครับ ภายในคลิปนี้ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์มากมาย เกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าของไทย เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นบางส่วนกันนะครับ หลังจากได้ดูคลิปนี้แล้ว ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เราลองไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ชาวต่างชาติคนแรกได้กล่าวไว้ว่า กรุงเทพมีห้างมากมาย ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งคือ สยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์ มาบุญครอง เทอร์มินอล 21 คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวไว้ว่า ดูคุณไปเที่ยวห้างหนึ่งแล้วไปต่ออีกห้างหนึ่งฉันรู้สึกเหนื่อย ฮ่าฮ่า ใช้เวลาเดินนาน ห้างสรรพสินค้ามีขนาดใหญ่มาก คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่า เป็นวิดีโอที่ดี บ้าไปแล้ว 8 ห้างในวันเดียว แต่มันคือเรื่องจริง ทั้งหมดอยู่บนเส้นสุขุมวิทอย่างที่คุณพูด ดังนั้นการเดินทางมันจึงสะดวกมาก คอมเมนต์ถัดมาได้บอกไว้ว่า กรุงเทพ กัวลาลัมเปอร์ มะนิลา ล้วนมีห้างสรรพสินค้าที่ติดอันดับ1ใน 10 ของโลก น่าอัศจรรย์ คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาบอกว่า โอ้พระเจ้า กรุงเทพสวยมาก รักประเทศไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่า ฉันเคยมากรุงเทพเป็น10 ครั้งแล้ว และคุณรู้ไหมว่าอะไร มันไม่เคยเพียงพอ ฉันอยากกลับไปที่นั่น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันฝากหัวใจไว้ที่กรุงเทพ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งได้เข้ามาบอกว่า รู้สึกแปลกใจที่ประเทศไทยมีการพัฒนา และกลายเป็นเมืองขนาดนี้ จากคอมเมนต์นี้คุณเรนาต้าซึ่งเป็นแอดมินของช่องก็ได้มาตอบกลับนะครับว่า กรุงเทพ ใช่ มันเป็นเมืองที่ทันสมัยมาก ในความเป็นจริงเป็นมหานครระดับโลก นอกจากนี้ยังมีชาวต่างชาติจำนวนมาก และการพัฒนาในส่วนอื่นๆของประเทศ คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่า ฉันรักกรุงเทพ เมืองที่ไม่เคยน่าเบื่อ น่าตื่นเต้นเสมอ แทบรอไม่ไหวที่จะกลับไป คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาบอกว่า ครั้งสุดท้ายที่ฉันไปกรุงเทพเมื่อปี 2010 ฉันพักอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสีลม ฉันประหลาดใจมากกับห้างใหม่ หลังโควิด -19 อดใจไม่ไหว ต้องเดินทางอีกแล้ว ขอบคุณ ขอแสดงความนับถือจากเอเธน กรีซ คอมเมนต์ถัดมาได้บอกไว้ว่า มีห้างสรรพสินค้ามากมายในเมือง แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะไปเยี่ยมชม จากคอมเมนต์นี้แอดมินของช่องก็ได้เข้ามาตอบกลับนะครับว่า ใช่ มันคือสวรรค์ของนักช็อป ขอบคุณที่รับชม คอมเมนต์ถัดมาได้บอกไว้ว่า สวยทุกที่และห้างสรรพสินค้ายังดูดี มีเสน่ห์ โดยเฉพาะอาหารไทย อร่อย คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวไว้ว่า ฉันคิดถึงกรุงเทพไม่ใช่เพราะห้างสรรพสินค้า แต่เป็นร้านค้าริมถนน ฉันชอบบรรยากาศ รัก จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาบอกว่า มาได้ยังไง มีรถซุปเปอร์คาร์โชว์ในห้างสรรพสินค้าด้วย คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาพูดถึงเมืองกรุงเทพในเชิงตั้งคำถามนะครับว่า ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ กรุงเทพ ดูเหมือนจะเป็นเมืองที่ทันสมัย แต่เมืองอื่นๆ มันจะเหมือนกันทุกที่หรือเปล่า จากคอมเมนต์นี้แอดมินของช่องก็ได้เข้ามาตอบกลับนะครับว่า เป็นเมืองใหญ่ที่มีการพัฒนามากมายหลายแห่ง ฉันไม่สามารถพูดได้สำหรับชานเมืองที่ห่างไกล แต่เราอยู่นอกพื้นที่ท่องเที่ยวหลัก และเป็นเมืองระดับโลก ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมจึงเป็นเมืองที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในโลก คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวไว้ว่า จตุจักร อาหารข้างทาง แหล่งช้อปปิ้งมากมาย ฉันพลาดการเดินทางในกรุงเทพไปได้อย่างไร หวังว่าการระบาดครั้งนี้จะจบลง คอมเมนต์ถัดมาได้บอกไว้ว่า สยามช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์และ MBK เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของเราทุกครั้งที่เรามาเยือนกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดมาได้บอกไว้ว่า กรุงเทพสวยจริงๆ ฉันชอบวิดีโอนี้ มหัศจรรย์เมืองไทย ทักทายจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาได้บอกไว้ว่า ทุกอย่างในประเทศไทยถูกมาก ยกเว้นรถยนต์ คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามากล่าวว่า ฉันเคยไปกรุงเทพมาแล้ว และใช่ เราต้องเผื่อเวลาไว้เพื่อเยี่ยมชมห้างสรรพสินค้าที่มีมากมายในกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดมาได้บอกไว้ว่า แหล่งช้อปปิ้งมากมายระหว่างตลาดริมถนน และห้างสรรพสินค้ามาบุญครอง ซึ่งมีทุกอย่างที่คุณต้องการ คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามากล่าวว่า ร้านค้าในพันทิพย์พลาซ่าส่วนใหญ่ปิดในขณะนี้ เนื่องจากโควิด -19 มีเพียง 2% ของร้านค้าเท่านั้นที่เปิด ฉันไปที่นั่นเมื่อเดือนที่แล้ว มันเหมือนห้างร้าง หากคุณต้องการสินค้าอิเล็กทรอนิกส์คุณภาพเยี่ยม ให้ไปที่ห้างฟอร์จูน ที่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินพระราม 9 คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวไว้ว่า สามารถใช้บัตรโดยสารประเภท 1 วัน ในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามี 2 ระบบ คือ BTS และ MRT พวกเขาเป็นบริษัทที่แตกต่างกัน คุณสามารถถ่ายเซลฟี่ได้หลายสถานีใน 1 วัน อย่าลืมกล้องถ่ายรูปและสมาร์ทโฟนของคุณ ห้องน้ำในห้างสรรพสินค้านั้นโอเค สำหรับกรณีฉุกเฉิน ห้องน้ำในโรงแรมจะสะอาดกว่าและไม่มีคิว คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวไว้ว่า นี่คือหนึ่งในความก้าวหน้าของอาเซียน ทักทายจากจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาได้บอกไว้ว่า เคยไปกรุงเทพ7 ครั้ง ฉันร้องไห้ทุกครั้งที่ออกเดินทาง อยู่กรุงเทพ3 อาทิตย์ต่อครั้ง มันยังไม่พอ แทบรอไม่ไหวที่จะย้ายไปที่นั่น คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาบอกว่า ปัญหาของกรุงเทพก็คือ มีร้านค้าเยอะเกินไป คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามากล่าวชื่นชมนะครับว่า ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพคือระดับโลก คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาบอกว่า ถ้าคุณรักการช้อปปิ้งในกรุงเทพไม่เคยทำให้ผิดหวัง ครับ และทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพ ขอบคุณที่รับชม หากท่านถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ